สวัสดีค่ะโบนาค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง Kaiju No.8 ตอนที่เจ็ดค่ะสำหรับ อี พี ที่แล้วนะคะกับภารกิจแรกของคาฟกาและก็เราเจ้าหน้าที่ใหม่ทุกๆคนเนาะก็สู้กับไคจูเห็ด <laughs> ไคจูเห็ดที่ skill เหมือนปลาหมอคางดำ <laughs> โหดมากอืมยัวเยี้ยไปหมดตายแล้วไข่ก็ยังฟักอืมแล้วก็เราก็ได้เห็นพลังของเอ่อมินะเนาะแบบเต็มๆนะเพราะว่าตอน อี พี แรกเราก็ได้เห็นหน่อยหนึ่งแต่มันก็เหมือนแบบ เออยังไม่ได้แบบเต็มที่มากแล้วก็พลังของมินะคือ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เกือบร้อยค่ะ ก็คือโหดมากระดับหัวหน้าหน่วยแล้วคือในบรรดาหัวหน้าหน่วยเพราะว่ามันก็เหมือนอันนี้มันก็เป็นแค่หน่วยหนึ่งใช่ไหมมันก็ยังมีหน่วยอื่นๆอีกก็ไม่รู้ว่าแบบระดับหัวหน้าหน่วยคนอื่นๆนี่แบบ ขนาดมินะไหมยังไงเนาะหรือแบบมินะนี่คือแบบสาวแกร่งสุดๆแล้วตอนท้ายก็จบไปที่ อิจิคาวะกับอิฮารุเนาะเขามีการแจ้งมาว่าเออมีไคจูรองอยู่บริเวณตรงที่สองคนนั้นอยู่เนาะก็เลยแบบวิ่งก็วิ่งตามหากันปรากฏว่าไปจ้าเอ กับ เอ่อไคจู ที่สามารถแปลงร่างเป็นคนได้กำลัง วิเคราะห์ ไคจูเห็ดอยู่ว่าฉัน ตัวที่ฉันแบบ อะไรนะอวัยวะสืบพันธุ์แพร่พันธุ์ที่ใส่ไว้เนี่ยมันหายไปไหนมีคนที่เชี่ยวชาญเรื่องไคจูรู้เรื่องนี้เหรอแสดงว่าข้อมูลตรงนี้นี่คนทั่วไป หรือแบบเจ้าหน้าที่ปกติที่ไม่รู้เลยเหรอ มัน <laughs> ไม่มีข้อมูลแบบ อะไรที่ไหนได้เลยเหรอ รู้ได้เพราะคาฟก้าต้องมาดูกันว่าแบบเออไปจ้าเอกันตรงนั้นจะเกิดอะไรยังบ้างเพราะว่าไอตัวไคจูนั้นก็แบบหันหน้ามาถามว่าเออรู้เรื่องบ้างไหมแต่หน้าก็คือแบบสิวระเบิดปุ๊บปับปุ๊บปับ <laughs> เพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเราเรารับชมกันเลยค่ะ
さて始まったな、デビュー戦。
星名副隊長、核の位置が分かりました。
何？
首の付け根です。それからもう一つ、余獣にも増殖器官がついてます。破壊しないと余獣の死骸から新たな余獣が発生するかもしれません。
目標捕捉。よ、撃ち方始め。ファイヤー。
よう見とくといい。お前が隣目指しとる人の力や。
本獣大破。
คือยิงโดยที่แบบ ยังนิ่งอยู่ด้วย สี่นัดติดใช่
その死骸に残った余獣が最後に溢れ出す。
ねえのか。
解体屋の出番はまだ後だ。
こいつもだ。仕込んだ増殖器官が破壊されてる。隊員の中いるのかな。
คือต้องเชี่ยวชาญเป็นพิเศษด้วย
うひょー、本獣でけえ。
อืม
カフカと市川いる？あんな見えるわけねえだろ。
ก็ นั่งรออยู่นี่ แล้วคือมีคนในทีมแบบหายไปนี่ไม่
こりゃ早朝あるわけだ。
สังเกตเลยเหรอ
おい、
あ、
新入り見なかったか？
ええ、またあの便所にでもこもってんじゃないっす。呼んできます？頼むわ。
おいあんた、ここはまだ危ねえから指示があるまで待機してな。
ตาแม่งโคตร เอ้ย อย่า มึงยิงอีกแล้วเอะมึงก็ยิง
外したか心臓。いまいち精度を欠くな。
เอ้ย เป็นรู
落ち着いて止血操作してください。怪獣先輩以外で人型となると。
เออ แล้ว ผมแห้งกะหลง
こいつが篠宮がやられたってやつか。
ああ、このまま引くのもなんだし、せたサンプルでも持って帰るか。
เออ
イカルガ小隊長、人型怪獣と遭遇、至急増援を。
อุ้ย
はいはい、通信ね。それはもう攻略済み。この一角はもう外から感知できない空間の中。ためのに狩りにも使えるんだよね。
คือ คือแบบ ทำลายว้าอย่ายิงแบบ ทำลายสัญญาณดาวเทียมเงี้ย อุ้ยแม่ง
あれ、微妙に狙いから外れるな。
เราคิดว่ามึงจะยิงโดดทุกครั้งเลยเหรอ
単にスーツのシールドをや
เขาก็หลบได้ไหม
ああ、君、見えているね。
そうそう、もしあいつに出くわした時のために魔術か妖術にでも見えると思うけど、
อืม
指先をよく見て。一定の予備動作があるわ。
殺しやがった。
やっぱりか。
จับหัวทำไม
ミハル君は離脱して増援を。
あ、なんで俺がお前に守られるような真似。
มันไม่ใช่เรื่องนั้นแล้วโว้ย
ミハル君、行ってください。
ไปตามกำลังเสริม แล้วจะอีชิคาวะจะอยู่คนที่นี่เหรอ
怖い。篠宮ですらやられた相手だ。俺に勝ち目なんてない。
ไม่แล้วอันตอนนั้นมันเหมือนแบบโดนไม่ทันตั้งตัวด้วย
俺のなりたい隊員は走れ。安全確保したら通報頼む。こんな時どこだ。
มีรุ่นพี่เป็นไอดอล อืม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 
イハル君が離脱する時間くらいは稼いでやる。
อืม
明らかに昨日までのレノと違う。何なんだよ。なんでそんな奴と戦えんだよ。気に入らねえ。
解放戦力には壁がある。おおよそにじゅうからさんじゅっパーセント。わずかや。でも誰もがそうなる可能性は持っている。逆
もうにしゅうかん近くにじゅっパーセントから伸びていない。
の可能性。
と強くなることばかり考えて生きてきた。なのになのにできやがって。気に入らねえ。
เป็นบาคุโกหรือไงนี่ เอ้ยยา
君、僕の情報を知ってた様子だったけど、これは知らないよね。
เอิมโอ้
なんで。
違う。俺が気に入らねえのはレノじゃねえ。あん時から何も変わ守られるだけの自分自身だ。いいかレノ、俺がお前を守るんだバカ野郎。
สภาพเนี่ย
助けを呼んでくるんじゃなかったんですか。
うるせえ。戻んなきゃお前やられてただろうが。
ก็ นั่งมอง
ああ、にか。
กำลังเรียนรู้มนุษย์
無駄だよ。物も生き物も僕の許可なしには外に出られない。
ทำไมล่ะ
だだよ、腹くく。一緒にあいつぶっ倒すぞ。でも俺はこのざまだ。お前の全力の一発ぶち込んでこい。はい。行くぞレナ。
อืม
弾いろいろ試してんのお前だけだと思うなよ。
こりゃ動きづらい。あっちから。
タイミングは分かってるはずだ。
โอ้ย
ああ、こっちもか。
ยืนเกาหัวงงๆอยู่เลย
今だレナ。
戦力最大解放。お願いだ神様。今だけこの俺に
อืม
篠宮よりもアシロ隊長よりも強い力をください。
อือดูแปลกว่า
死海の壁。
ไอ้ซากเห็ดเนี่ยเนี่ยอืม
その様子だとこれで万策尽きた感じかな。
เบิด เอาเอาศพมาบัง
星名副隊長、こちらイカルガ小隊。
どないした？
先ほどから市川、古橋。
なんやと。
通信バイタル、こちらから全く感知できない状況です。
เพราะมันอยู่ในเขตไอ้นั้นไงอุ้ยอะไรอ่ะ อีอีนั่นมาใส่ไว้อ่ะ
この反応って。
あいつが来てる。
อืม
体中が止血処理をしてたてまだ生きてる。
อือหือ
戦いは終わってない。
พรุน
だ動くのか。意外に難しいな。生きてる以外の機能を殺すってのは。
させるかよ。
それはもう見慣れた。
กลับบ้านไปเอ้ยอะ
さて、げるか。
これじゃ弱いか？
เฮ้ยอ่ะ
まだ動く。
อะไรของมึง เชี่ย เหมือนจะทรมาน
てるってのに何もできねえのかよ。悔しいけど認めたくねえけど、あいつは絶対いつか隊長にな。こんなとこで終わらせてたまるかよ。
อี
こっちがいい具合に仕上がったから君はもういいや。
หึ เขามาเขาอะไรของมึง
頼むよ神様。いや、鬼でも悪魔でもなんレノを、俺のダチを助けてくれ。
でいいよ。
ยา หา มัวแต่อา
僕の胴体が見える。
อุยอะ ดูดูเรียนรู้ชีวิตเยอะนะ
遅くなってすまねえ。
ああ、俺はよこうならずに済むように、そう思ってたのに、結局またこのさせてしまった。
人型がもう。
รูปแบบมนุษย์อีกตัวแต่มาช่วยอิชิคาวะนะ
あれか。例の
ฟันหัก
怪獣はち号。
すまねえな市川。もう少しかかりそうだ。大丈夫。落ち着いて一つずつ手。って俺に教わることじゃねえか。 <laughs> 俺できねえ。
先輩、気をつけて。
ああ、任せろ。
てるけど、
嫌な予感がする。
อืม
別にいいけど、怪獣なのになぜ僕の邪魔を。思ってたよりずっと強い怪獣、手駒に欲しいな、君の死骸。
เนี่ยเบ้อ เป็นอะไรนี่เอ้ย
先輩に傷を。
ยิงแบบไม่ให้ตั้งตัวอีก
なるほど、タフだね。君を殺すにはこのくらいは。
เอิ่ม
あいつ、俺たちには全然本気じゃなかった。先輩、逃げ。そうか、こんなもん何発も撃ち込んだんだな。
โมโมโมโหแล้ว เออ เยอะเออ โอ้ยอย่า <laughs> ยืนเฉยๆนะ โอเค ฟันหักอีกสักรอบ เย้ยมึงลากศพมาอีก
この隙にしなんだ。守れ、直撃は先。
ตายได้ใช่ไหม
以上、何か
ดูแบบ
混乱
คิดแบบไร้อารมณ์มาก
を離脱する隙がな。
อุ้ยอ่ะ เออ
これはまずい。
เออโอ้ย โอ้โห ไปกี่เขตนี่ เอ้ย โอ้โหดูใหญ่อะนิวเคลียร์ ทำลายนิวเคลียร์เลยนะไหม เวน นี่ งงงง
こちらにイカルが招待。人型。
ไม่ใจ แล้วอีกตัวหนึ่งที่นอนอยู่ไม่เห็นแล้ว อืม เออ
どこまで行ったのよ。レノとイハルを見つける？できないのよ。どうやって。
もし例の人型といるなら、俺なら感じられる。
この場は頼んだ。
あ、ちょっと。
อืม เจ้าหน้าที่มาเจอนี่
こちらイカルガ小隊。地区フォックストロット東南エリアにて人型怪獣発見。特徴から怪獣
ถ้าเจออีตัวนั้นก็ยังแบบ
すぐに討伐部隊を送る。
เอ้ย
あのバカ。
てしまったか。
อืม
けどおかげで
เออมามันฟื้นแล้ว
隙ができた。
เห็นตัวนี้ไหม
君の特徴は把握し
เออนี่เขาป้องกันมนุษย์นะ
とするやつだ。
เขาเขาเป็นมนุษย์
また会おう、怪獣はち号。
しょうがねえ、俺も離脱だ。
โอ้มาโผล่ตรงนี้เลย
負傷者を救助だ。目的は果たせたな。
แล้วทำไมยังไม่กลับหลัง
漆黒の肉体に鬼のような毒の面。
แล้วทำไมไม่กลับถามอยู่ทำไมไม่แปลงร่างกลับ
だで、怪獣はち号。
ในเมื่อหลบจากไอ้เจ้าที่โรงเรียนมาแล้ว มันก็
こちら星名、
อยู่ในจุดที่ไม่มีคนแล้วทำไมไม่แปลงร่างกลับอืม
地区フォックストロットにて。うちの隊員がお世話になったようやな。
<laughs> อีจิกวาถึงกับฟื้น แต่จะให้รู้วิยาวะแต่จะให้รู้มันก็อืมมันไม่รู้จะได้ไหม
小型から中型にかけては僕の方に分があるかな。
เออนี่ก็ถือว่าถือว่าขนาดเล็กนะ
あれはハったりじゃなかった。小型と戦い慣れてる。
勝った。兄さんは当たってるはずやねんけどな。
ニコニコしてる顔しか。
本気でいかなあかんな。
星名副隊長。
リミッター解除許可。はち号は僕が
解放戦力きゅうじゅうにパーセント。
โอ้ย นี่ก็ไม่น้อยนะ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกก็คือ ทำไมไม่แปลงร่างกลับ <laughs> คือโฮชินะก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นในแต่แรกหรอกมั้งป่ะ หรือยังไง ไม่แต่คือในในณณตรงนั้นน่ะ โอเคโฮชินะอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้วไหม อันนี้ก็ไม่รู้ แต่ในมุมของคาฟก้า คือในเมื่อหลบไปอยู่ตรงที่ไม่มีคนแล้ว แล้วทำไมถึงไม่แปลงร่างกลับ หรือว่า เหนื่อยเหรอ เหนื่อยเพลียแปลงร่างกลับหน่อย จะใช่เหรอ <laughs> เออก็คืองง คือแบบอุตส่าห์หลบเข้าไปในตอกซอกตึกขนาดนี้ แล้วทำไมถึงยังไม่แปลงร่างกลับ เขาก็อาจจะแบบ อาจจะ ถ้า ถ้าสมมติแปลงร่างกลับ เขาอาจจะบังเอิญมาเห็นตอนแปลงร่างกลับ หรือมา มาเพราะแบบ เอ้ย คิดว่าไคจูอยู่ตรงนี้ แต่พอมาถึงแล้วมาเจอคาฟก้า แล้วมันก็ยังดีกว่าเจอในสภาพนี้อยู่ดี <laughs> เพราะว่าอาจจะงงๆว่าเอาคาฟก้ามาอยู่ตรงนี้ได้ไง แต่ตรงนี้คือแบบมันเจอกันในภาพอย่างนี้แล้วจะให้แปลงร่างกลับ แล้วแบบ เอ้ย แบบไม่ใช่ครับเราหัวหน้านี่ผมเอง <laughs> มันก็คงแบบ อืม ก็อาจจะยัง ไม่ ไม่ได้แหละ <laughs> เพราะต่อให้แปลงร่างกลับ ให้เขารู้ว่าเฮ้ยนี่เราคาฟก้านะ อะไรเงี้ย มันก็คงไม่ได้แปลว่าเขาจะอ๋อคาฟก้าอีกเหรอ แล้วไม่ทำอะไรมันก็คงไม่น่าจะใช่อีก แต่คืออี อีไคจู มนุษย์เนี่ย ก็คือแบบเหมือนแบบออกแนวแบบกำลังเรียนรู้อ่ะ เหมือนเรียนรู้ เรียนรู้ความเป็นมนุษย์ด้วย แล้วก็เหมือนเรียนรู้ร่างกายตัวเองด้วย อะไรก็ไม่รู้ดูเหมือนแบบดูงงตลอดเวลาแบบ อ๋อ นี่คืออะไร อ๋อ นี่มันอย่างนี้นี่เอง อ๋อ <laughs> คือแล้วคือแบบเสียงก็แบบไร้อารมณ์ ตาก็แบบกลมแป๋วเป็น คือมันก็ดันบังเอิญเจ้าหน้าที่ก็แบบโผล่มา เพราะบอกอะไรนะไอ้ที่แบบป้องกันอำพรางตัวมันหายไปใช่ เจ้าหน้าที่ก็มาเห็นนี่ตอนที่แบบ คาฟก้าน่าจะได้โอกาสแบบจัดการนิวเคลียร์ เออ แต่ก็อาจจะแบบ นั่นแหละ อาจจะแบบได้เป็นแบบ ตัวร้ายของเรื่องแบบตัวหลักเลยหรือเปล่าตัวนี้หรือจะมีตัวอื่น มันก็โหดอยู่นะ เออ คือเหมือนแบบมันในมันเหมือนกำลังศึกษา เพราะแบบอย่าง อย่างตอนที่สู้กับอิจิเขาว่ามันก็แบบเหมือนอยากได้ร่างไปแบบไปศึกษาอะไรอย่างเงี้ยไปแม้แต่อย่างน้อยอีฮารุอ่ะเขาก็ได้เห็นคาฟก้า ไม่ใช่เห็นคาฟก้าสิ เห็นไคจูหมายเลขแปดเนี่ยมาช่วยเขานะ เออ คือก็ได้ไม่ถึงต่อให้ไม่รู้ว่าเป็นคาฟก้า แต่ก็ได้เห็นว่าไอ้ไคจูตัวเนี้ย มาคือณตอนนั้นอาจจะยังแบบเอ้ยไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร แต่ถ้าพอ พอมา มานั่งคิดอีกรอบมันก็จะ สังเกตเห็นว่าเฮ้ยไอ้ไคจูตัวเนี้ยมันมาช่วยอิจิคาวะ มาสู้กับอีไค จูตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็สุดท้ายมา เจอกับ คุณรองหัวหน้าโฮชินะเราก็อาจจะ ก็อาจจะเป็นการแบบ ให้ให้เราได้หลังจาก อี พี ที่แล้วใช่ไหมได้เห็น การ โชว์ศักยภาพของมีนะที่เป็นหัวหน้าไปแล้ว อี พี หน้าเราก็จะได้ดู ความสามารถ การโชว์ศักยภาพของรองหัวหน้าที่พลังก็อยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ต่างกันไม่เท่าไหร่อืมแล้วแล้วเขายังแบบถนัดเรื่องความว่องไวอ่ะเออใช้ดาบ ใช้ดาบหรือมีดนั่นแหละ dagger เออก็ต้องมาดูกันต่อ <laughs> คาฟกาจะรอดไปได้ไหมยังไงระหว่างสู้กับโฮชินะ นะคะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบเลยเพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย